สามสี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ทำให้เกิด
ปีที่แล้วก็เจอกันแล้วนะครับกับที่นี่ ครับผม วันนี้ก็เล่นกันไปก่อนเรื่อยๆนะครับวันนี้วันแรกด้วย ไอ้สักเพลงนะพี่สักเพลงนะครับครับโอเคนะครับ
ครับ ได้ครับได้ครับขออีกสักหนึ่ง ครับเวลาเวลาไม่พอครับขอประทานอภัยนิดหนึ่งนะครับ
แต่ละคืนในแต่ละวัน เฝ้า
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ขอถ่ายหน่อยปล่อยได้เลยนะคะมีมีอีกเยอะค่ะ
อายุยืนปล่อยและอายุยืนครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะใครที่ว่าไม่สบายหรือว่าอยากอายุยืนนะคะก็มาร่วมกันปล่อยเต่า
อาจจะมัธยมแล้วล่ะครับท่าน
นู่นหัวนั้นไม่ใช่อนุบาลแล้ว
ครับมันโตขึ้นแล้ว
แก่นลงไปในนั้นเดี๋ยวก็ไอ้นี่ตุดไอ้นั่นขาดอยู่บอกไม่ช่วยนะ
นะซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะในรัฐแคลิฟอร์เนีย
และชาวจังหวัดสตูลที่รักและเคารพทุกท่านครับ ครับผมเองรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ ที่ได้
แทนพี่น้องประชาชนชาวตำบลกำแพง ขอขอบคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นอย่างสูงร้อยชนิดและนับ วันสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายขึ้น เต่าเป็นสัตว์โบราณที่
ท่านผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกรมประมง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านนะครับของจังหวัดสตูล ท่าน
นับห้าสี่ สามสองหนึ่งครับ
ค่ะ
ได้เห็นภาพบรรยากาศการออกรายการนะครับ
อือฮะ
Navigator ด้วยนะฮะ
ค่ะสตูลของเรามีแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่น่าท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย แล้วก็อยากจะให้ร่วมกันนะคะ ได้ร่วมกันสืบสานแล้วก็ประชาสัมพันธ์กันด้วย